สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ สุดยอดสะใภ้มารดาแผ่นดินนะคะ ที่เขาบอกให้นางนอนลง เพราะเขารู้ว่านางเจ็บใช่ไหมนะ เขาให้คนตามหมอมาดูอาการ เขาดูเหมือนเอาใจใส่นางอย่างดี ทั้งหมดแปลว่าอะไรกัน เกิดบ้าอะไรขึ้นมาเจ้าคะคุณพระเอก ท่านเริ่มมีความคิดแล้วงั้นหรือ เท่าที่นางจำได้ เขาไม่เคยใส่ใจอนุของตัวเองมีแต่จะรู้สึกว่าพวกอนุน่ารำคาญ เป็นแค่อากาศธาตุ แต่ทำไมเรื่องราวกลับกลายเป็นแบบนี้ไปได้ นิยายเรื่องนี้ที่เห็นได้ชัดก็อีตาพระเอกนี่แหละที่เล่นนอกบทไปเยอะ แล้วก่อนหน้านางทำอะไรลงไปเนี่ย เท่าที่จำได้ก็แค่ให้ของขวัญเขาชิ้นเดียวเท่านั้นนี่นา เมื่อได้ตรวจชีพจรดูแล้ว ท่านหมอหนุ่มจึงรายงานด้วยน้ำเสียงหวาดๆ เรียนท่านอ๋องแม่นางท่านเนี้ยร่างกายโดนกระแทกอย่างแรง กระหม่อมเกรงว่านางอาจจะช้ำในได้ สมควรให้พักสักระยะหนึ่ง งดการเคลื่อนไหวและการใช้แรงทำอะไรที่เกินกำลังพะยะค่ะ เขียนใบสั่งยามา หกล้มงั้นหรือ คิดว่าเขาโง่หรืออย่างไร เห็นชัดๆว่าต้องมีอะไรกระแทกที่หน้าอกของนางแน่นอน หลังจากที่หมอเขียนใบสั่งยาและจากไปแล้ว หลงเหิงก็ถามซ้ำ บอกข้ามาเจ้าไปทำอะไรถึงบาดเจ็บขนาดนี้ หม่อมฉันแค่หกล้มเท่านั้นเพคะ นางยังคงยืนยันคำตอบเดิม เจ้า นางจะปิดบังทำไม หลงเหิงเดินวนเวียนไปมาในห้อง รังสีอำมหิตแผ่ซ่านรอบกาย ไปเซียงซิวกลัวจนเหงื่อผุดรอบกรอบหน้า แล้วจู่ๆเขาก็เดินออกไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ เสี่ยวสื่อรีบถอยหลบเพื่อหลีกทางให้ลี่อ๋องก่อนจะวิ่งถลาไปข้างเตียงของนายหญิง เอ่ยถามเสียงสั่นเทา อนุซิลเกิดอะไรขึ้นเจ้าคะ ไปเซียงซิลรู้สึกได้ว่าลี่อ๋องคงจะระแคะระคายอะไรบางอย่าง ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่พยายามบังคับนางให้เปิดเผยสาเหตุที่แท้จริงของอาการบาดเจ็บ หรือเขาโยงอาการบาดเจ็บของนางกับการหนีไปของนางเอกได้นะ เพราะอย่างนั้นเขาจึงตามหมอมาดูอาการนางใช่ไหมนะ ต้องใช่แน่นอน เขาคงจะถือโอกาสนี้เพื่อจะสืบให้ได้ว่าคุณหนูหลินหนีไปไหนและไปกับใคร ไปเซียงซิวพยักหน้าช้าๆ ยิ่งคิดยิ่งรู้สึกว่านี่เองคือสาเหตุทั้งหมด ผู้หญิงของเขาปิดบังบางอย่างเพื่อคนอื่น หลงเหิงเดินออกไปจากห้องอย่างฉุนเฉียว เขาใช้ชีวิตอยู่ในกองทัพมาหลายปี เขาแยกแยะชัดเจนว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิด เหมือนกับที่แยกออกว่าใครเป็นมิตรหรือศัตรู เขารู้ว่าการทำดีนั้นบางทีก็ต้องการผลตอบแทน มิตรภาพที่ยั่งยืนต้องไม่โกหกและไม่มีความลับต่อกัน นี่คือเหตุผลแรกที่ทำไมเขาจึงมีท่าทีไม่สบอารมณ์อย่างมาก แต่ก็ค่อยๆใจเย็นลงในที่สุด จวนอ๋องไม่ใช่สนามรบ และนางก็ไม่ใช่ทหารใต้สังกัดเขา แค่นางเชื่อในตัวเขาก็ดีมากเพียงใดแล้ว หากจะว่าไปนางก็คงไม่ได้คิดจะปิดบังหรอก เพียงแต่ขณะที่เขากำลังคุ้นคิดอยู่นั้น ซ่งเจียวเย่และสหายคนอื่นๆก็เดินมาพอดี พวกเขาเดินพลางสนทนากันอย่างถูกคอ คนทั้งกลุ่มมาหยุดอยู่ตรงหน้าลี่อ๋อง เป็นซ่งเจียวเย่ที่เอ่ยถาม ฮูหยินผู้เฒ่ากับมารดาของข้านัดเดินทางกลับพร้อมกันในวันพรุ่งนี้ แล้วเจ้าเล่า ข้าก็ตั้งใจไว้เช่นนั้นเช่นกัน เพราะวันนี้ดูเหมือนถนนหนทางจะแน่นขนาดไปด้วยผู้คน พวกเราเดินทางกลับพร้อมกันเลยไหม หลงเหิงตอบ ทว่าสีหน้ายังมีแววครุ่นคิดกังวล ทำไมซ่งเจียวเย่จะไม่เห็นว่าเพื่อนของเขามีบางอย่างอยู่ในใจ และดูเหมือนสิ่งนั้นจะอยู่ลึกเสียด้วย อนุของเจ้าคนนั้นบาดเจ็บมากเลยหรือ ขณะที่ถามคำถามนี้ ทั้งสองเดินห่างออกมาจากคนอื่นพอสมควรแล้ว แม้แต่คนของหลงเหิงเองก็ยังถอยออกไปเพื่อให้ทั้งคู่ได้สนทนากันเพียงลำพัง นาง นางไม่เป็นอะไรมาก เพราะเป็นสหายสนิท หลงเหิงจึงบอกเล่าอาการของไปเซียงซิวให้อีกฝ่ายฟังตามที่ท่านหมอรายงาน จริงหรือ คิดไม่ถึงจริงๆว่าญาติผู้พี่ของคุณหนูหลินจะไร้มารยาทถึงเพียงนี้ ไม่เพียงช่วยคุณหนูหลินหนี แต่ยังทำให้แม่นางป่ายได้รับบาดเจ็บด้วย ไม่ทันพูดจบประโยคดี ซ่งเจียวเย่ก็เห็นหลงเหิงนิ่งงัน ดวงตาฉายแววโกรธเกรี้ยว เต็มเปี่ยมไปด้วยไอสังหาร เป็นเขาเองหรือ พูดมาถึงตรงนี้ หลงเหิงก็พยายามระงับอารมณ์ ก่อนจะถามต่อด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ เกิดขึ้นได้อย่างไร คราวนี้กลายเป็นซ่งเจียวเย่ที่นิ่งอึ้งไป ก่อนจะเปลี่ยนเป็นถามว่า เมื่อคืนเนี้ยเจ้าไม่ได้ยินอย่างนั้นหรือ หลงเหิงนิ่งเงียบไปพักใหญ่ ในสมองคุ้นคิดถึงเหตุการณ์เมื่อคืน ใช่ ตอนที่นางเจ็บปวดและตกอยู่ในอันตราย เขาก็อยู่ที่นั่นด้วย แต่เป็นเพราะในหัวของเขามีแต่คำพูดที่นางแก้ต่างให้เขาด้วยความเชื่อมั่น เสียงตอนที่นางล้มกระแทกจึงไม่ได้ผ่านเข้ามาในหูเลย มาตอนนี้ในใจชายหนุ่มเริ่มร้อนรน แต่กลับแซงกระแอมเบาๆเอ่ยขึ้นว่า ข้ามัวแต่คิดเรื่องอื่นอยู่ ซ่งเจียวเย่จึงเล่าเหตุการณ์ที่ตนได้เห็นและได้ยินเมื่อคืนให้หลงเหิงนั้นรับรู้ทั้งหมด หลังจากปะติดปะต่อเรื่องราวที่ได้ยินกับการกระทำของไปเซียงซิวเมื่อคู่แล้ว หลงเหิงก็คาดเดาว่าอนุซิวปิดบังอาการบาดเจ็บของตัวเองเพื่อรักษาเกียรติให้หลินเซียนจือ หากเรื่องที่คุณหนูหลินหลบหนีพร้อมกับญาติผู้พี่แพร่กระจายออกไป ชื่อเสียงทั้งหมดของหลินเซียนจือก็จะถูกทำลายในชั่วพริบตา เพราะการหนีงานแต่งงานกับการหนีตามชายอื่น ความหมายช่างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นางปิดบังเรื่องที่ได้รับบาดเจ็บเพราะชายแปลกหน้าเพียงเพื่อคุณหนูหลิน โง่เขลาแต่ซื่อสัตย์จริงใจอย่างที่สุด ยากนักที่พบหญิงสาวที่ซื่อสัตย์และจริงใจ หลงเหิงจึงพบว่าตัวเขาเองนั้นชื่นชมนางอยู่พอสมควร พอนึกถึงท่าทางเมื่อครู่ของตนเองที่ทำให้หญิงสาวหวาดกลัวแล้ว ชายหนุ่มจึงคิดจะแก้ตัว หลงเหิงรีบเรียกบ่าวรับใช้คนสนิทมาเพื่อจะสั่งการ แต่ก็ต้องกลืนคำพูดนั้นไป เมื่อเห็นว่าสหายของตนยังคงยืนอยู่ตรงนี้ด้วย เขาเปลี่ยนเป็นพูดว่า เจ้าไปดูหน่อยว่าอนุซิลดีขึ้นหรือยัง วันนี้นางยังไม่ได้ไปคารวะฮูหยินผู้เฒ่าเลย ทำความเคารพบ้าอะไร นางเจ็บมากขนาดนั้น แต่เขาก็กลับคำพูดไม่ทันเสียแล้ว ซ่งเจียวเย่มองสีหน้าแข็งทื่อไม่เป็นธรรมชาติของเพื่อน ก็รู้ทันทีว่าอีกฝ่ายคิดอะไรอยู่ ชายหนุ่มแอบกลั้นหัวเราะในใจ เพื่อไม่ให้สหายลำบากใจมากกว่านี้ เขาควรจะผละไปเสียที ข้าต้องกลับไปสวดมนต์เป็นเพื่อนมารดาแล้ว ต้องขอตัวก่อน หลังจากแยกตัวออกมาได้ไม่กี่ก้าว ซ่งเจียวเย่ก็ระเบิดหัวเราะเสียงดังลั่น หน้าขำชะมัด เห็นชัดๆว่าหลงเหิงเป็นห่วงอนุตัวเองจนออกนอกหน้า แต่ยังปากแข็งสั่งให้นางไปคารวะฮูหยินผู้เฒ่าอีก หากนางเกิดทำตามคำสั่งจริงๆ สหายของเขาจะทำหน้าอย่างไรนะ ยิ่งคิดก็ยิ่งขำ อนุนางนั้นได้รับบาดเจ็บ แต่เลือกที่จะไม่บอกใครเพื่อรักษาชื่อเสียงของจวนและตระกูลหลิน แม้ว่าจะทำให้สามีเข้าใจตัวเองผิดก็ตาม สตรีเช่นนี้ควรค่าแก่คำชื่นชม ทันทีที่ซ่งเจียวเย่จากไป หลงเหิงก็รีบตามบ่าวคนสนิทเพื่อจะหยุดอีกฝ่ายไว้ กลับพบว่าบ่าวรับใช้เกือบจะถึงห้องพักของอนุซิลอยู่แล้ว ปกติเจ้าซูเอ๋อไม่เห็นจะรวดเร็วว่องไวเพียงนี้ วันนี้เกิดนึกขยันอะไรขึ้นมาหรือ ชายหนุ่มขมวดคิ้วใช้วิชาตัวเบารีบตามไปดักหน้า หลวงจีนน้อยที่อยู่แถวนั้นต่างตกใจไปตามๆกัน เมื่อจู่ๆก็มีลมสายหนึ่งวูบผ่านหน้าอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีใครได้ทันตั้งตัว ทำให้ถาดอาหารที่อยู่ในมือหลวงจีนตกลงพื้นทันที หลวงจีนต่างมองหน้ากันอย่างทำอะไรไม่ถูก ถาดอาหารที่ถูกลมพัดตกพื้น เป็นสำรับอาหารที่ถูกเตรียมไว้ให้ผู้หญิงที่พำนักอยู่ที่เรือนรับรองเสียด้วย บ่าวรับใช้เหลือบมาเห็นเจ้านายกำลังพุ่งตรงมาหาก็สะดุ้งสุดตัว นี่เขาทำอะไรผิดให้ท่านอ๋องขุ่นเคืองอย่างนั้นหรือ ไม่ต้องไปแล้ว หลงเหิงสั่งแล้วก็แอบถอนใจโล่งอกที่ตัวเองนั้นตามมาทัน ปล่อยให้นางพักไปเถิด แต่เมื่อชายหนุ่มหันมามองทางด้านหลังตัวเอง ก็เห็นหลวงจีนกำลังช่วยกันเก็บสิ่งของที่ร่วงตกพื้น อะไรกันหรือ ดูเหมือนจะเป็นบางอย่างคล้ายข้าวต้มกับกับข้าว ยังมีใครในเรือนรับรองแถวนี้ที่ยังไม่ได้กินอาหารอีกงั้นหรือ จู่ๆคำตอบหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัวทันที ไปเซียงซิว นี่คืออาหารเช้าที่เตรียมมาให้แม่นางที่อยู่ด้านใน พวกอาตมารู้ว่านางต้องกินอาหารก่อนจะกินยา หลวงจีนน้อยตอบ รบกวนให้ช่วยทำและจัดส่งมาอีกชุดหนึ่งด้วย หลงเหิงเอ่ยด้วยน้ำเสียงสุภาพ แต่ก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกถึงความนอบน้อม สำรับทั้งหลายถูกส่งไปแต่ละเรือนพักแล้ว จัดใหม่ตอนนี้น่าจะไม่ทัน อีกทั้งพวกอาตมาเกรงว่าหากจะให้ปรุงใหม่ก็อาจจะล่าช้าได้ หลวงจีนน้อยตอบด้วยน้ำเสียงสงบ ซูเอ๋อ เจ้าลงจากเขาไปหาซื้ออาหารมาเดี๋ยวนี้ หลงเหิงหันมาสั่งคนสนิท ซูเอ๋อพอจะมีวิชาตัวเบาอยู่บ้าง น่าจะกลับมาได้เร็ว ซูเอ๋อมองเจ้านายด้วยสีหน้างุนงง แต่ก็พยักหน้ารับคำสั่ง รีบใช้กำลังภายในลงจากเขาไปอย่างรวดเร็ว ทว่าเมื่อถึงเชิงเขากลับนึกขึ้นมาได้ว่า เจ้านายไม่ได้ให้เงินเขามาด้วย ส่วนตัวเขาเองก็มีเงินติดตัวไม่มาก พอแค่ซื้อซาลาเปาได้ไม่กี่ลูกเท่านั้น หากเขาซื้อซาลาเปาไส้หมูสับไป นายท่านจะสับเขาเป็นหมื่นๆชิ้นไหมนะ ถ้ารู้มาก่อนน่าจะไปขอเงินจากฮูหยินผู้เฒ่าตั้งแต่แรก หวังว่าซาลาเปาลูกใหญ่ห้าลูก จะพอสำหรับคนสองคนนะ เมื่อบ่าวคนสนิทกลับขึ้นไป ก็เห็นเจ้านายยังคงยืนรออยู่ที่เดิม หลงเหิงไม่ได้ซักถามอะไร เอ่ยเพียงว่าเจ้ามากับข้า พูดจบลี่อ๋องก็เดินนำไปก่อนซูเอ๋อไม่มีทางเลือกอื่นได้แต่ก้มหน้าเดินตามเจ้านายเข้าไป ด้านในห้องไปเซียงซิวนั่งหิวจนท้องกิ่ว นางรอสำรับอาหารมานานจนยาที่ต้มไว้เริ่มเย็นแล้วเสี่ยวซือชักจะเอะใจถึงความผิดปกติบ่าวขอออกไปดูสำรับอาหารก่อนนะเจ้าคะ สาวใช้ตัวน้อยเดินไปเปิดประตูเป็นเวลาเดียวกับที่หลงเหิงนั้นจะเคาะประตูพอดีเสี่ยวซือได้แต่จ้องท่านอ๋องด้วยท่าทางตกใจก่อนยอบตัวทำความเคารพขอคารวะท่านอ๋องหลงเหิงจำเหตุการณ์กระอักกระอ่วนก่อนหน้านี้ได้จึงตั้งใจว่าคราวนี้จะต้องเคาะประตูเสียก่อนพอพบสาวใช้ท่าทางขวัญเสียยืนขวางหน้าประตูจึงตีสีหน้าเคร่งขรึมถามออกไปเจ้าจะรีบไปไหนหรือขอท่านอ๋องทรงมีเมตตาโปรดอภัยให้บ่าวด้วยเพคะเสี่ยวซือรีบพูดด้วยความตกใจก้มหน้าลงต่ำน้ำเสียงสั่นเครือเขาถามแค่ประโยคเดียวแต่ทำไมสาวใช้ถึงดูตื่นตูมเพียงนี้หลงเหิงไม่ได้พูดคำใดต่อเดินเข้าไปในห้องเห็นไปเซียงซิวกำลังจะลุกขึ้นจากเตียงจึงพูดว่าเจ้ายังเจ็บอยู่ไม่จำเป็นต้องลุกซูเอ๋อเตรียมอาหารให้นายหญิง เมื่อได้ยินท่านอ๋องเรียกไปเซียงซิวว่านายหญิงซูเอ๋อก็รู้ถึงความสำคัญของหญิงผู้นี้ในใจท่านอ๋องทันทีแต่ปัญหาก็คืออาหารที่เขาซื้อมานั้นน่าอับอายเกินกว่าจะมอบให้นางแต่เมื่อไม่มีทางเลือกซูเอ๋อก็ได้แต่นำห่ออาหารมาวางบนโต๊ะแล้วเปิดออก น่าตายนักหลงเหิงนึกอยากจะฉีกเนื้อคนสนิทแล้วโยนให้สุนัขกิน ไปเซียงซิวมองอาหารเช้าตรงหน้าด้วยความแปลกใจถ้าเป็นในโลกเดิมของนางหญิงสาวคงใช้มือคว้าหมับหยิบมันขึ้นมากัดแล้วก็กินอย่างอร็ดอร่อยแล้วคำถามก็คือนางสามารถใช้มือหยิบขึ้นมากินได้เลยไหมนะใครรู้ช่วยบอกนางทีนางจะทำอย่างไรดีนะกลิ่นซาลาเปาไส้หมูสับหอมยวนใจรับกับเสียงท้องร้องโคลกคลากของนางเพียงแต่ผู้ชายที่อยู่ตรงหน้านี่สิหากนางใช้มือหยิบซาลาเปาเข้าปากมันจะเหมาะสมไหมนะเขาไม่ใช่แค่ผู้ชายธรรมดาแต่มีศักดิ์เทียบได้กับองค์ชายองค์หนึ่งเสียด้วยแถมเป็นคนที่สามารถหาเหตุนับร้อยนับพันมาสั่งฆ่านางได้ในอนาคต แต่คิดอีกทีถ้านางไม่กินเขาอาจจะคิดว่านางกลัวว่าเขาจะวางยาพิษไว้ในซาลาเปาก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเอาไงดี ถ้าให้เลือกว่าจะตายตอนนี้หรือตายทีหลัง นางขอตอบโดยไม่รีรอเลยว่าตายทีหลังดีกว่า หรือควรจะบอกว่าถ้าไม่ตายเลยจะดีมาก หญิงสาวกัดฟัน ตัดสินใจยื่นมือคว้าซาลาเปา แล้วเริ่มกัดคำแรก ที่จริงแล้วหลงเหิงกำลังจะสั่งให้บ่าวรับใช้ไปเตรียมอุปกรณ์ในการกินอาหารมาให้ และถึงแม้เขาจะไม่สั่ง สู้เอ๋อก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าจะออกไปหยิบมาให้เจ้านาย ทว่าพวกเขายังไม่ทันได้ทำอะไร ไปเซียงซิวผู้กล้าหาญก็ชิงหยิบซาลาเปาไปกินเสียก่อน สู้เอ๋อถึงกับปากอ้าตาค้าง ในขณะที่เสี่ยวซือสาวใช้คนสนิท เข่าอ่อนทรุดลงไปนั่งกับพื้นแล้ว ไปเซียงซิวเองก็กล้ากล้ากลัวกลัวแค่คำแรกเท่านั้น แต่พอได้ลิ้มรสจริงๆนางก็ต้องตาโต อร่อยมาก ซาลาเปาไส้หมูสับที่นางเคยกินมา เทียบไม่ได้เลยสักนิด ไส้หมูสับในสมัยโบราณนั้น มีรสชาติต่างจากสมัยใหม่อย่างที่นางไม่เคยลิ้มรสมาก่อน ในยุคสมัยใหม่ไส้หมูสับในซาลาเปาปรุงรสมากเกินไป อาจจะเหมือนนุ่มระมุนลิ้น แต่กลับไม่มีรสชาติของเนื้อหมู กินแล้วเหมือนกับเคี้ยวเนื้อหมูปลอม แต่ในยุคโบราณไส้หมูสับทำจากเนื้อหมูล้วนๆ ไม่ใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นเพิ่ม ตัวซาลาเปาเองก็ทำจากแป้งสาลีแท้ๆ ไม่ได้ปรุงแต่งทั้งรสสีและกลิ่น แต่ละคำที่กัดลงไป กลิ่นหอมจะโชยมากระทบจมูกไปเซียงซิว รู้สึกปวดรอยช้ำที่หน้าอกมาทั้งวัน อีกทั้งยังหิวโซมาพักใหญ่ เมื่อรวมกับที่นางกินอาหารได้ไม่มากเมื่อคืนก่อน มาถึงตอนนี้หญิงตัวเล็กๆกำลังโตอย่างนางจะทนได้เท่าไรกันเชียว หลังจากจัดการซาลาเปาไปหนึ่งลูก ลูกที่สองก็หายไปอย่างรวดเร็ว ตามมาด้วยลูกที่สาม ในเมื่อนางกินไปสามลูกแล้ว กินเพิ่มอีกสักหน่อยคงไม่เป็นไร เมื่อหาเหตุผลให้ตัวเองได้เสร็จสรรพ หญิงสาวก็ฟาดเรียบทั้งห้าลูก โดยมีผู้ชมสามคนยืนมองอย่างตกตะลึง ซาลาเปาห้าลูก เอาไปใส่ไว้ตรงไหนหรือ แม้ซาลาเปาจะไม่ได้มีขนาดใหญ่มากมาย แต่สำหรับหญิงสาวคนหนึ่งก็ถือว่าเป็นปริมาณที่มากอยู่ หลงเหิงแม้จะได้ชื่อว่าเยือกเย็นราวกับภูเขาน้ำแข็ง ไร้ซึ่งความรู้สึก แต่เขาก็มักจะให้เหตุผลกับทุกอย่างที่เขาสงสัยได้เสมอ เขาคิดว่าหญิงสาวตัวเท่านางไม่มีทางกินมากขนาดนี้ได้โดยธรรมชาติ คงเป็นเพราะนางเห็นว่าเขาเป็นคนให้นำซาลาเปานี้มา นางจึงต้องรักษาหน้าเขาด้วยการกินให้หมด นางต้องอึดอัดมากแน่ๆ ชายหนุ่มมองท่าทางของนางแล้วก็อยากจะหัวเราะ หลงเหิงเห็นนางกินเสร็จแล้วจึงพูดขึ้นมาว่า ไปกันเถอะ ไปหรือไปไหนกัน นางได้แต่สงสัยแต่ไม่กล้าถาม ไปเซียงซิวเช็ดมือตั้งท่าจะเดินตามออกไป อย่า หลงเหิงเตือนเสียงดุ โอ้ ใช่ นางเกือบลืม ไปเซียงซิวเดินไปหยิบชามยา ยกขึ้นดื่มรวดเดียวหมด จากนั้นก็ใช้ผ้าเช็ดปาก ก่อนจะหันมามองชายหนุ่มราวจะบอกว่า เล่าไปกันได้แล้ว หลงเหิงตั้งใจจะพานางออกไปเดินเล่นเพื่อย่อยอาหาร แต่เมื่อพวกเขาเดินไปได้สักครู่ ชายหนุ่มก็สังเกตเห็นว่านางเดินช้าผิดปกติ ก็นึกได้ว่านางยังคงเจ็บแผลอยู่ จึงหันไปสั่งเสี่ยวซื่อ มาช่วยประคองนายหญิงของเจ้าให้ดี เดินระวังด้วยล่ะ เสี่ยวซื่อรีบเข้ามาประคองไปเซียงซิวทันที สาวใช้ตัวน้อยยังไม่เข้าใจว่าทำไมท่านอ๋องจึงไม่มีท่าทีไม่พอใจ หรือโกรธเคือง ปกติแล้วท่านอ๋องไม่ชอบคนกินมูมมาม และทำตัวตามสบายเกินไปไม่ใช่หรือ แล้วอีกอย่างนายหญิงก็ไม่ได้เป็นอะไรมากเสียหน่อย แต่ท่านอ๋องก็ยังให้นางช่วยพยุง เสี่ยวซื่อรู้ดีว่านายหญิงของตนได้รับบาดเจ็บ แต่ก็ไม่มากขนาดเดินเองไม่ได้ แล้วท่านอ๋องกำลังพาพวกนางไปไหนกัน เหตุใดจึงเดินวนไปวนมา หลงเหิงเดินนำทั้งสองไปรอบๆ ลานกลางแจ้ง ทั้งเจ้านายทั้งสาวใช้ไม่มีใครกล้าพูดกล้าถาม ได้แต่เดินตามเงียบๆ ผ่านไปได้สักพักไปเซียงซิวถึงคิดออกว่าเขาตั้งใจพานางมาเดินเล่น นี่เขาพานางมาเดินย่อยอาหารสินะ รู้สึกเหมือนเป็นลูกหมาเดินตามเจ้าของต้อยต้อยต้อยไม่มีผิด ขณะที่เดินผ่านคนกลุ่มหนึ่ง ในกลุ่มมีทั้งหญิงและชาย ไปเซียงซิวก็อดที่จะกวาดตามองไม่ได้ ทว่านางก็ไม่เห็นใครที่คุ้นตา จากนั้นก็นึกได้ว่าตัวเองเป็นเพียงอนุ ควรสงบเสงี่ยมเจียมตน นางควรก้มหน้าเดินต่อไปให้สมกับบทบาทหมาน้อยเดินตามเจ้าของ หญิงสาวเตรียมจะก้มหน้าลง แต่เหลือบเห็นคนผู้หนึ่งเดินตรงมาทางนี้เสียก่อน พระรองนั่นเอง ไอ้ยา โอกาสมาแล้ว ทำยังไงดีนะอ่าล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะนางเอกของพวกเราจี้มากเลยนะคะ คือนางเอกเนี่ยนะจำนวนิยายเรื่องนี้ได้นะคะว่าด้วยความสวยของไปเซียงซิวผู้เป็นอนุเนี่ยก็เลยทำให้แบบพระเอกนั้นไม่ชอบอยู่แล้วสำหรับคำว่าอนุแล้วก็ยิ่งไม่ชอบไปเซียงซิวด้วยนะคะในนิยายแล้วก็เป็นผู้ที่สั่งฆ่านางเอกของพวกเราอีกต่างหากเพราะฉะนั้นนางเอกของพวกเราก็เลยกลัวว่าเหตุการณ์ที่เออที่มันเกิดขึ้นในนิยายนั้นจะมาเกิดขึ้นกับตัวของนางค่ะนางก็เลยพยายามจะแบบเอ้ยสักนิดเถอะทำให้พระรองซ่งเจียวเย่นั้นรักนางแล้วก็ คือด้วยความที่พระรองกับพระเอกเป็นเพื่อนรักกันมากๆ ถ้าซงเจียวเย่นั้นเอ่ยปากขออนุคนหนึ่งนะคะ จากพระเอกเนี่ยคือก็คาดว่าพระเอกจะต้องให้แน่ๆ เพราะว่าอนุอะค่ะเพื่อนๆ สมัยก่อนผู้หญิงที่เป็นอนุคือแล้วแต่ว่าแล้วแต่ว่าแบบสามีเลยจะยกให้ใครก็ได้ จะอะไรก็ได้ก็ไม่ค่อยได้รับการให้เกียรตินะคะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้าค่ะ เจอพระรองจังๆแบบนี้นางเอกของเราจะวาดลวดลายนะคะ เย้ายวนอะไรได้หรือเปล่าเอ่ยนะคะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อค่ะ มีความสุขกันมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ